เวย์ นานาเปิดโหมดคลั่งรักวันครบรอบเป็นแฟนกัน 15 ปีเปรียบความรักเหมือนเรื่องเล่าในกวีทะเลาะเสร็จก็ดีกัน แม้จะแต่งงานใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมายาวนานกว่า 10 ปี และมีโซ่ทองคล้องใจที่น่ารักอย่างลูกแฝดชาย หญิงน้องบรุกลินและน้องบีน่าแต่ความหวานของแรปเปอร์หนุ่มเวย์ไทเทเนียม และภรรยาสาว นานาไรบีน่ามีให้กันก็ไม่เคยลดน้อยลงเลยล่าสุด เพิ่งจะผ่านวันครบรอบเป็นแฟนกันปีที่ 15 ของทั้งคู่เวย์และนานาต่างก็โพสต์รูปพร้อมแคปชั่นหวานแทนแคนแทมในใจฉลองวันครบรอบรักหวานจนมดไต่เต็มหน้าฟีดอินสตาแกรมเลยทีเดียว โดยเวย์ได้โพสต์ภาพและแคปชั่นหวานซึ้งฉลองวันครบรอบรักนานาผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวเดเบระบุว่า ผมไม่ perfect แต่คุณ perfect for me as perfect can be ทะเลาะและดีกัน is all worth it to me แล้วความรักเราเหมือนที่เขาเล่าในกวี W Thank you for loving me พร้อมข้อความกำกับโพสต์ดังกล่าวว่า 15 year with you and counting I love you baby happy anniversary Thank you for loving me team Inter K Sim Team TIA ด้านนานาก็โพสต์ Happy Anniversary ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว NANARYBENA พร้อมขอ ข้อความระบุว่าจาก 2008 จนถึงวันนี้ยังคงหาเรื่องทำกัน และหาเรื่องรักกันต่อไปเรื่อยๆ เน Happy Anniversary Baby ให้หัวใจสีดำ W HAPPYANNIVERSARYMYLOVE ซึ่งก็มีเพื่อนดารานักแสดงและแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ ร่วมอวยพรวันครบรอบรักของทั้งคู่กันอย่างเนืองแน่น